เพิ่งรู้ว่าที่ True Coffee ก็สามารถทำมัทฉะลาเต้อาร์ตแบบนี้ได้ด้วย ก็คือวันนี้บอลมาทำธุระตอนเช้ากับพี่สาว แต่ว่าก่อนอื่นขอไปหาอะไรกินที่ True Coffee ก่อนพอเดินเข้ามาถึงแอบสะดุดตากับตัวนี้เลยกับ cup holder มาวันนี้พี่สาวกับบอลจัดไปเลยอย่างละหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้ตัว cup holder อันนี้ เพียงจัดตัวพับไส้กรอก CP 1ชิ้นคู่กับเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้1แก้วก็รับฟรีไปเลย cup holder limited edition สีสันสดใสเอาจริงบอลชอบตัว cup holder อันนี้มากเลยนะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองสุดพกพาไปไหนก็ง่ายมากจะเอามาตั้งบนโต๊ะแบบนี้ก็สะดวกส่วนตัวพับอันเนี้ยพิเศษมากเลยนะคะเพราะเขาเป็นการ collab ระหว่าง True Coffee แล้วก็ CP Sausage ที่ร่วมการออกแบบเมนูพับระหว่างไส้กรอก CP แบรนด์ไส้กรอกอันดับหนึ่งกับ True Coffee เจ้าแห่งกาแฟ เมนูแรกตัวนี้จะเป็น Jumbo Sausage Puff ข้างในเขาจะเป็นไส้กรอก CP ไซส์จัมโบ้ส่วนตัวพับเขาผสมเนยนำเข้าจากฝรั่งเศสด้วยนะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นเมนู Emmental Sausage Spiral Puff ข้างในเขาจะเป็นไส้กรอก CP เนื้อแน่นหนังกรอบหอมกลิ่นลมควันเมนูเนี้ยทั้งตัวพับและชีสเขานำเข้าจากฝรั่งเศสปิดท้ายด้วยเมนูกาแฟเย็นของ True Coffee บอกเลยว่าฟินมากส่วนใครที่อยากได้ cup holder อันนี้เขามีตั้งแต่วันนี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมดเฉพาะสาขาในกรุงเทพเท่านั้นสายชิคสาย cool ไลฟ์สไตล์สไตล์คนเมืองบอลบอก